สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับ ผมบอกงี้ดีกว่าครับเมื่อคลิปเมื่อกี้ลืมบอกไปว่าเปลี่ยนเป็นแฟนได้ไหมคำตอบคือได้อยู่แล้วคือตอนแรกผมก็ลังเลเพราะตามทฤษฎีเนี่ย การจะเปลี่ยนเป็นแฟนได้หรือไม่ได้เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันพอเป็นเพื่อนเป็นนานๆมันจะชินไงแต่ผมว่าอันนี้มันมากกว่าเพื่อนตั้งแต่แรกแล้วไงใช่ไหมครับมันก็มีโอกาสเปลี่ยนแต่ตอนนั้นผมยังไม่มั่นใจตอนหลังนี่ผมดูมุกที่ขยับขึ้นมาเนี่ย ก็ ดูมีความแบบ ดูเหมือนกับมากกว่าเพื่อนกว่าเดิมอีกนะอย่างที่วิเคราะห์ไปที่คลิปที่แล้วเนี่ยผมก็เลยค่อนข้างมั่นใจนะตอนนี้ยกระดับจากตอนนู้นที่วิเคราะห์ว่า 70% ผมว่า 80% นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นั่นแหละคือแต่ว่าอย่างที่บอกทุกอย่างก็มีพลาดไง <laughs> นะก็อย่ามาว่ากันแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่พลาดไม่พลาดเราขอมีความสุขไว้ก่อนถูกไหมครับ อันเรื่องนี้ที่เมื่อกี้มีวิเคราะห์อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ สถานะตอนนี้มันดีมากอยู่แล้วไงผมนึกถึงเรื่องวนิดานะ ตอนนั้นที่ ปี2534เนี่ยนะทั้งคู่ก็ถูกคล้ายๆว่าแบบ วนิดาก็ถูกหลอกมาให้แต่งงานกับคุณประจักษ์คุณประจักษ์ก็ต้อง เป็นคล้ายๆขัดดอกให้น้องใช่ไหมครับสุดท้ายตอนหลังรักกันแต่กว่าจะรักกันเนี่ยคือในหนังเนี่ยถือว่าช้าแล้วนะประมาณครึ่งเรื่องที่จะเริ่มเฮ้ยดูนิดนึงแต่ว่าในหนังสือยิ่งช้าตอนแบบต้องไปวิหารกลางน้ำอะไรถึงจะรักกันใช่ไหมครับแต่ว่า อันนี้ในหนังน่าจะแต่งเพิ่มก็คือมันจะมีช่วงเวลาที่ ประจักษ์เอาเงินมาคืนแล้วอะไรก็แบบว่า ไอ้ น้องอ่ะน้องชื่ออะไรสักคนหนึ่งเอาเงินมาคืนละคืนประจักษ์วนิดาก็ต้องหย่านะไง แล้วทั้งคู่ก็นัดไปทำสิ่งที่อยากทำไปกินอะไรกันกินข้าวเที่ยวนะแล้วก็จะพูดประโยคนึงว่าเนี่ย ที่เป็นอยู่ก็ดีมากแล้วอะไรแบบนี้คือเหมือนกับว่าไม่อยากจะจากสถานะนี้ไปไงถูกไหมฮะ แต่ของเข้มเนี่ยแต่อันนั้นน่ะคือเขาสถานะเขาแต่งงานกันแล้วถูกไหมฮะเขาไม่อยากจะจากตรงนี้ไปแต่ของเข้มเนี่ยยัง ไม่เข้าไปเป็นแฟนถูกไหมครับเพราะงั้นเนี่ย ก็ควรจะจากสถานะนี้ไป นะไปเป็นแฟนแต่ว่ามันก็มีข้อดีของการยังไม่เป็นแฟนหนึ่ง เป็นธรรมชาติไงเป็นแบบนี้ถ้าเป็นบางคู่เนี่ยนะโอกาสที่จะเลื่อนจากเพื่อนพอมันเพื่อนเยอะๆมาไม่เป็นแฟน ถูกไหมฮะแต่ผมว่าอันเนี้ย น่าจะไม่เกี่ยวนะครับยกเว้น ถ้ามันเป็นเพื่อนแล้วมีจังหวะที่จะเป็นแฟนแล้วมันไม่มีการปิดเกม บ่อยๆเข้าเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์นะแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะผมว่ามันต้องรออีกสักพักถึงจะดูสุกงอมและเป็นจังหวะที่เหมาะสมนะอาจจะเป็นฝรั่งเศสหรือหลังจากนั้นนะแต่ผมว่าควรจะเป็นภายในปีหน้านะหรือช้าสุดในปี67นะฮะ อันเนี้ย ถ้าเกิดเป็นเงื่อนไข ว่ารอความสุขงอมเนี่ยผมว่าโอเคก็มุงมิงกันไปเรื่อยๆก่อนนะงานก็ได้ด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกไงเคยได้ยินกันใช่ไหมว่าตอนจีบกันเนี่ย จะรีลุ้นนะแฟนคลับก็ลุ้นไปด้วยแต่พอเป็นแฟนแล้วเนี่ยถึงแม้จะหวานไม่ต้องลุ้นแต่มันไม่มีความลุ้นไง ก็อาจจะยังไม่มุงมิงเท่านี้ ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแฟนคลับก็ลุ้นกันไปก่อนนะที่สำคัญคือ3สักคู่ก็อาจจะดูเหมือนยังไม่พร้อม นะเข้มก็ อย่างที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วไงเขาก็ดูเหมือนกับว่าบางทีก็เป็นเพื่อนกันอะไร ครอบครัวอะไรก็ดีแต่ว่าอาจจะมีแพมๆแย่ๆบ้างเนี่ยดีนะโดยเฉพาะเรื่องตามน้ำเนี่ยบางครั้งเนี่ยสื่อเขาเปิดมาเนี่ย อาจจะไม่ต้องไปตามเขาเฮ้ยผม รักมุกดาแต่ว่าเหมือนกับว่าให้ตอบแบบที่ไม่ ยกตัวอย่างอย่างเช่นอันนั้นที่ก็ถามว่าที่มุกดาถามมาแล้วเข้มอยากให้ไปงานแฟนมีตหรือเปล่าโอเคอาจจะติดแฟนคลับแต่แฟนคลับก็หนึ่งแฟนคลับก็อาจจะเฮ้ยเข้มรักใครเราก็รักคนนั้นแฟนคลับเป็นอย่างนั้นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ สองคือมารับเชิญก็อาจจะมาแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็กลับก็ได้ สามก็คือว่า พูดตอบตกลงไปก่อนว่าอยากให้มุกไปนะแต่เดี๋ยวเข้มไปขอแฟนคลับก่อนอย่างเงี้ยตามน้ำแบบนี้ไปก็ได้ใช่ไหมครับมันไม่ได้เป็นการบอกว่ารักนี่แต่ว่าอยากให้ไป ใช่ไหม อยากอันนี้ก็ไม่ได้แนะนำเข้มนะแต่ว่าผมแค่วิเคราะห์ว่า ตามน้ำนี่คือการตามน้ำไง ใช่ไหมครับ แล้ว มันเหมือนกับว่าพอคนเขาชงอะไรมาเนี่ยนะถ้ามันไม่เป็นการไปฝืนอะไรเนี่ยนะเราบางครั้งเราก็ตามน้ำไปถูกไหมครับแล้วผมมองว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่ละเอียดอ่อนเห็นไหม เฮ้ยเข้มเลือกของขวัญเองหรือเปล่า นี่ก็มีเข้มนอยอะไรหรือเปล่านะฝนตกอะไรเงี้ยใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยเข้มก็ เขาก็จับตาดูอยู่นะ จะในฐานะเพื่อนหรือว่าเล็งว่าเป็นคนคุยอันเนี้ยไม่สำคัญสำคัญที่เขาจับตาดูเข้มก็ต้องตอบสนอง ให้สอดคล้องนิดนึงถูกไหมครับ แต่เหนียมอายเนี่ยผมเป็นวัยเท่าเข้มเนี่ยผมก็เป็น นะแต่ว่าอันเนี้ยผมก็แนะนำ strategy อันหนึ่งคือยังไม่ต้องบอกรักก็ได้ผมลบอันเก่าแต่ให้ตามน้ำถ้ามีจังหวะทุกอย่างตามน้ำไป นะไหมครับ สมมุติ มุกถามเข้มชอบเราไหมจ๊ะ เข้มชอบเราหรือ ก็เริ่มจะชอบแล้วนะหรือไม่งั้นก็ชอบสิชอบมานานแล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่พูดแบบขำๆก็ได้ตามสไตล์เข้มถูกไหมแต่อย่างน้อยต้องยิงสัญญาณไปก่อน ใช่ไหมครับแล้วผมมองว่า บางคนบอกว่ากลัวว่าเดี๋ยวพอจีบจริงๆแล้วเนี่ยจะห่างเหินผมว่ามุกดาก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยความเป็นเพื่อนมันลำไปแล้วแล้วมุกดาก็อาจจะมีใจหรืออาจจะยังไม่มีใจแต่ขอดูก่อนก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นห่างเหินอาจจะมีนิดนึงแต่ว่าผมว่า ไม่น่าจะแบบว่า เอ้ยพอนั่นก็ระแวงไปทั่วอาจจะมีนิดๆหน่อยๆแต่ผมว่าคุมที่จะเดินเพียงแต่ว่าจังหวะไหนเดินผมไม่รีบเพราะว่าตอนนี้ผมว่ายังต่อได้อีกหน่อยนะขอเพียงอย่างเดียวครับเข้มตามน้ำมีจังหวะแบบที่ยิงแบบนั้นนะตามน้ำไปเลยค่อยๆไปนะครับ คือเอาง่ายๆคือหัวใจอยากจะพูดอะไรก็พูดไปนะครับไม่ต้องไปกักว่าโอ้เป็นเพื่อนกันก่อนอะไรเงี้ย ถูกไหมฮะคือแฟนคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าถึงแม้สื่อหรืออะไรเนี่ยจะชงใช่ไหมแฟนคลับจะชง ถูกไหมครับแต่เขารู้ว่าสมมติเข้มบอกว่าชอบหรืออะไรแบบนี้เขาก็อาจจะตีข่าวอยู่พักนึงแต่เขารู้ว่าการคืบหน้าก็อาจจะไม่ได้คืบหน้าในทันทีไง แต่มันแค่เปิดเผยสัญญาณขึ้นมาหรือให้ไปเป็นข่าวหรือให้แฟนคลับเขาจิ้นใช่ไหมครับเพราะงั้นเนี่ยคำพูดหลายครั้งเนี่ย ก็เป็นแค่คำพูดเบิกล่องหรือว่าเป็นคำพูดเพื่อเขาเรียกตามน้ำไงแต่ยังไม่ได้ว่าจริงจังขนาดนั้นเพราะงั้นเนี่ย คำพูดในกรณีของสิ่งเหล่านี้เนี่ย บางครั้งก็พูดได้บ้างนะโอเคแต่มันก็ต้องระวังอยู่เหมือนกันเพราะมันก็ละเอียดอ่อนไง นะครับแต่ผมมองว่าก็พูดได้บ้างนะอย่างน้อยๆเนี่ยอันนี้สำคัญนะ ที่ผมศึกษามาชั่วชีวิตเนี่ยผมค้นพบอันหนึ่งนะ ยังไงพูดเชิงบวกอะ ย่อมดีกว่าเชิงลบหรือว่าเชิงปฏิเสธนะอย่างเช่นเนี่ยอยากไปไหมก็ไป ไปอยากให้มุกไปใช่ไหมหรือว่าชอบไหมถ้าตอบว่าชอบ เชิงบวกมันดีกว่าอยู่แล้วไง ถูกไหมถึงแม้เนี่ยมุกอาจจะคิดว่าโอ้เนี่ยเขามาจีบเราต้องยังไงอะไรเงี้ยต้องทำตัวยังไงเงี้ยแต่อย่างน้อยมุกก็ต้องคิดอยู่ว่าอ๋อเข้มชอบนะยังไงเขาก็หวังดีต่อเราเขาก็มีใจให้เรานะก็ต้องมองในด้านดีอยู่แล้ว นะมีคนมาชอบไม่มองในด้านดีก็คงไม่ใช่โดยเฉพาะ เนี่ยเข้มก็มีเป็นเพื่อนกันมานานก็มีความรู้สึกพิเศษกันก็ต้องมองในด้านดีไงต่อให้ระวังตัวเองก็ต้องเป็นด้านดีใช่ไหมครับอันนี้แหละเป็นแท็กติกอย่างหนึ่งคือยังไงเรื่องบวกอ่ะมันเป็นด้านดีอยู่แล้ว นะมันอาจจะมีเรื่องอาจจะมีลบเรื่องท่าทีระวังตัวอะไรบ้างแต่โดยรวมบวกมันชนะลบ ตรงนั้นอยู่แล้ว นั่นแหละประมาณนั้น <laughs> เดี๋ยวจะลงตอบคำถามคลิปนี้จะบอกว่าก็คือสรุปของคลิปที่แล้วก็คือว่า เพื่อนที่พิเศษแบบเข้มและมุกดาเนี่ยเปลี่ยนเป็นแฟนได้นะ ยังไม่ต้องรีบประกาศตัวก็ได้นะคลิปนี้ก็จะมาบอกว่าเนี่ย ความสัมพันธ์แบบนี้ก็ดีแต่ขอให้เพียงตามน้ำไป นะครับ น่าจะเป็นการที่ดี นะแล้วก็ ประมาณนี้แหละผมก็ขอบคุณแฟนคลับนะที่ติดตามกันมานะครับแล้วก็ดีใจมากๆนะที่ได้จับมาเจอกันอีกนะครับวันนี้มีกำลังใจตอนแรกคิดจะโพสอยู่แล้วเพราะอยากให้ต่อเนื่องแล้วก็อยากจะชอบโพสเรื่องเข้มอยู่แล้ว แต่ก็คิดในใจว่าควรจะโพสดีไหมก็คิดในใจว่าถ้าเกิดวิวถึง100เนี่ย จะมาโพสนะปรากฏว่า100พอดีเลยเฮ้ยงง ตอนแรกมันยังอยู่ตอนแรกอยู่ประมาณ98หรือ99เนี่ยเฮ้ย100พอดีเลยอะ นั่นแหละแต่ต่อให้ไม่ถึง100ผมก็โพสอยู่ดีแล้วแหละแต่ว่าอันนี้ก็เป็นความชอบธรรมในการที่จะอัดคลิปเพิ่มนะครับขอบคุณมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ